ข้าวปุ้นเย็นพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้อมพาเลาะมื้อนี้บ่าวต้อมจะพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นเย็นโอ้ยมีข้าวปุ้นเย็นกับอันกินหมี่ขาวเนาะบ่าวต้อมได้ไปตลาดมาซื้อเนาะซื้อเองแซ่บเองพี่น้องมาเด้อกินนำบ่าวต้อมแซ่บๆได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมเด้อให้บ่าวต้อมมีกำลังใจมาๆแซ่บนำบ่าวต้อมบรรยากาศกินอันอยู่หลังบ้านเนาะมื้อนี้ยามสวยแดดร้อนๆอาหารก็บ่ค่อยเห็นเนาะเหลื่อมๆมาจีกน้ำแจ่วกันเนาะเจาะน้ำแจ่วใส่กับน้ำจิ้มหมี่ขาวคือว่าเฮ็ดคำใหญ่ให้แฮวะแซ่บๆนะบ่าวต้อมเด้อห่วยเจาะยากแท้วะกินผู้เดียวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องอยู่หลังบ้านเนาะอันก็มีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะขอโทษขออภัยเด้อเสียงอันใดเขาเจ้าได้น้ำเนาะเจาะน้ำจิ้มเท่านี้แหละจากเห็นบ่เห็นหือเนาะเหลื่อมๆสิบ่หล่นหวยแล้ววะเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องมามามาอืมชิมมันก่อนเอาคำแรกมาเด้อกินนำบ่าวต้อมอืมคักหลายพี่น้องลืมใส่ถั่วดินแล้ววะคลิปก่อนก็ลืมก่อนพี่น้องมักนาวคลิปแล้วนี้กินตำเนาะลืมใส่ถั่วดินเนาะคลิปนี้บ่ลืมดอกเบิ่งอย่าลืมโอ้เสียงอีสังวะมามามากินบ่าวต้อมหยับเข้าไปมอๆกันนะอืมแซ่บเสยข้าวปุ้นเย็นพี่น้อง อืม เข้าท่าพี่น้อง คำใหญ่อีหลีพี่น้อง บวงแง้มมุนเอาติวๆก่อนนะ พี่น้องเฮ้ย บ่มีผักกับเนาะพี่น้อง อืม เขาเจ้าเฮ็ดคำใหญ่ให้บ่ คำใหญ่แบบนี้ล่ะจึงแซ่บมามามาพี่ แนบเข้าหมกไกลๆกันนะ อืม อืม เผ็ดพี่น้อง ตาแดงหมดแล้ว อืม คักว่า แซ่บเฉย ออกอำหยาบหน่อยนึงเนาะ ช่วงนี้บ่าวต้อมบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ บ่มีเวลาได้บ่มีเงินซื้อได้เนาะ บ่มีเงินซื้อหมี่ บ่มีเงินซื้อหมี่ว่าซั่น <coughs> ข้าวปุ้นคือซื้อได้ ເຜັດໆພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ ເຜັດພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມສະໝັກ ເຂົ້າປຸ້ນກໍເກົ່າ ທີ່ໄກ່ຊິໝົດແລ້ວເນາະເຂົ້າປຸ້ນ ບ່າວຕ້ອມຖືນ້ອຍ ນ້ອຍເນາະ ນ້ອຍໂຫດບໍ່ອີ່ມ ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ໆກັນນະ ເບິ່ງ ພີ້ ໝີ່ຂາວ ໂອ້ຍ ກັບຄົມ ຫຍາບໆເນາະ ເຈີງແຂ້ວກັດກັນແງດໆຢູ່ ข้าวปุ้นหมดเซตพี่น้อง บ่อิ่มดีซ้ำ เหลือแต่น้ำเบิ่งๆพี่ อื้อหือ หยับๆ คักหลายพี่น้อง อื้อหือ หมดเซตแล้วนะพี่น้อง หยาบเกิน มีข้าว ผัดหมี่ขาว อะไรกันหมดแล้วเนาะพี่น้อง บ่อิ่มดี บ่าวต้อมซื้อข้าวปุ้นน้อยเนาะ อืม ก็ขอบมุกขอบใจเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ มักก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้บ่าวต้อมแด่อย่าลืมกด ติดตามให้บ่าวต้อมเด้อให้บ่าวต้อมมีกำลังใจเนาะ มื้อนี้บ่าวต้อมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย